โอเค แล้วก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาพบกับเกมอสุรานะครับ อยู่ที่ EP 1 นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าต่างนะครับผม วันนี้เราจะเล่นเป็น วิสาดนะครับ ที่อาจจะ skill หมู่หน่อยนะครับ ถ้าอยากเวลเร็วๆนะครับ ก็จะเป็นพวก skill หมู่นะครับ ปั๊ม นี่ก็อัพ ตีแรงตีแรงครับ เพราะว่าเราอัพแม่นแล้ว โอเค ตี เป็นมือใหม่ต้องใจเย็นๆนะครับ แต่ใจร้อนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเวลไปเรื่อยๆ ถ้าเวลประมาณ 41 นะครับ เปลี่ยนอาชีพได้ก็จะเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้เวล 9 นะครับ ตี 24 แล้ว ตอนนี้ตี 24 แล้ว อัพไปอีกครับ แล้วก็อัพ อันนี้ โอเคนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ โอเคครับ มาถึงไซต์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะ ไป ตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่ 1,600 นะครับ 1,600 ไปไหนได้บ้างอะ ไปได้คลิปนะครับ ไม่รู้จะไหวไหมนะครับ มาลองดูกัน ชึบ ตอนนี้เวลเท่าไหร่ เวล 22 นะครับ โอเค เอายาไว้ก่อน เอายาไว้ก่อนนะครับ ตี แตกไหม โอเค เวลไปเรื่อยๆครับ ตี ตีอย่างเดียวครับ ตอนนี้ โอเคครับ ในที่สุดแล้วก็เวล 21 ครับ เวล 21 นะครับ เราจะมี 3 ทางเลือกนะครับผม โอเคครับ เวลแค่นี้ก็ โอ้โห เกือบตายแล้วนะครับผม เกือบตายจริงๆนะครับ เวลถึง 21 เนี่ย ก็คือผมไม่รู้ไงว่าอันไหนเวลยากไม่ยาก ผมมาลองเล่นคาเดสดูนะครับ ก็ถือว่ายากในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ ต้องไปไหน ต้องไปเวลที่ไหนนะครับ โอ้ ถ้าเวลตามผมนี่ก็มาที่เลดคลิปแล้วก็ออกวาร์ปมานะครับ ก็จะเจอพวกปูลมปูอะไรนี่เวลถึง 21 ได้นะนี้เป็น EP ที่ 1 นะครับ โอเค ไว้ EP หน้านะครับ ผมก็จะมาต่อว่า ผมจะเลือก อะไรนะครับ ผมจะ เป็นสาย wizard เนาะ เพราะว่าเป็น skill หมู่นะครับ แล้วผมก็จะ จำแยกไว้นะครับว่า เป็นอาชีพอะไร หรือว่า จะพูดยังไงดีนะครับ เหมือนแบบว่า เป็นอาชีพแยกของสองอันเนี้ยคืออะไรนะครับ ผมจะเรียกเป็น Caster Wizard นะครับผม แล้วก็ผมจะบอก ในรายละเอียดใน EP หน้านะครับว่าจะ คืออะไร หรือว่าต้องเล่นยังไงต่อนะครับผม ไว้เจอกัน EP หน้าครับ